กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานหรือพอพอมุ่งเน้นการอนุรักษ์พลังงานอย่างเป็นระบบและยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมที่ส่งเสริมให้ทุกคนในองค์กรได้ตระหนักในบทบาทและหน้าที่ของตนเองโดยร่วมกันค้นหาปัญหากำหนดแนวทางและร่วมกันแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดอย่างเป็นระบบ จึงเกิดการดำเนินงานในการอนุรักษ์พลังงานแบบมีส่วนร่วมในอาคารธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กขึ้นเพื่อให้ทุกคนในองค์กรได้ร่วมช่วยกันอนุรักษ์พลังงานด้วยตนเองอย่างยั่งยืน โดยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทางพอพอได้จัดส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการพลังงานเข้าให้คำแนะนำและตรวจวัดการใช้พลังงานให้กับอาคารธุรกิจขนาดกลางและขนาดเล็กกลุ่มที่หนึ่งพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า แห่ง สามารถดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการทำให้เกิดผลประหยัดพลังงานสรุปได้ดังนี้ พลังงานไฟฟ้าประหยัดได้ราว หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นสามพัน หน่วยต่อปี พลังงานความร้อนประหยัดได้ราว หกล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน เมกะจูลต่อปี ผลประหยัดรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสองศูนย์ เทียบเท่าตันน้ำมันดิบต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้รวมประมาณ หกล้านหกแสนสามหมื่น บาทต่อปี โดยมีเงินลงทุน สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท มีระยะเวลาคืนทุนเพียง ศูนย์จุดสี่เจ็ด ปี และหนึ่งในอาคารที่มีผลการดำเนินมาตรการประหยัดพลังงานดีเด่น เหมาะกับการเป็นต้นแบบด้านการจัดการพลังงาน ได้แก่ โรงแรมบาราคูด้า พัทยา ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี มีพื้นที่ภายในโรงแรมประกอบด้วยอาคารหลักหนึ่งอาคาร จำนวน หก ชั้น โดยโรงแรมบาราคูด้าพัทยา ติดตั้งหม้อแปลงขนาด หนึ่งพัน กิโลโวลต์แอมแปร์ และมีปริมาณการใช้พลังงานไฟฟ้าราว หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น หน่วยต่อปี หรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานไฟฟ้ากว่า หกล้านแปดแสน บาทต่อปี เนื่องจากเป็นโครงการที่เน้นการมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงาน แนวคิดต่างๆในการดำเนินมาตรการจึงเน้นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและระบบการจัดการพลังงานและการลงทุนน้อยคืนทุนเร็วเป็นหลัก
ตอนที่ทางพอพอติดต่อมาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องใช้เวลาในการตัดสินใจมากเท่าไหร่เลย คือการประหยัดพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องอยู่คู่กับเราอยู่แล้ว ผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้ว แต่ว่าทางพอพอเนี่ยมาแสดงให้เห็นถึงวิธีการทำงานที่มันง่ายขึ้น แล้วมันก็ชัดเจนขึ้น ผมก็มีวิธีในการอธิบายพนักงานให้ ให้ความร่วมมือได้ชัดเจนมากขึ้น
การอนุรักษ์พลังงานเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในองค์กร นับเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาคุณภาพของสถานประกอบการให้มีศักยภาพในอนาคต ซึ่งกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน หรือพอพอพร้อมที่จะสนับสนุนให้สถานประกอบการต่างๆ ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการช่วยกันประหยัดพลังงาน
พนักงานให้ความร่วมมือดีมากนะฮะ ส่วนหนึ่งก็คือเราใช้วิธีการเทรนนิ่งให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเสนอแนะ วิธีการปฏิบัตินะฮะ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันอยู่ที่ จิตสำนึกของผู้ใช้พลังงานทุกคน ไม่ใช่เฉพาะพนักงานโรงแรมหรืออาคารใดอาคารหนึ่ง
ขั้นตอนการจัดการพลังงานของอาคาร ขั้นตอนที่หนึ่ง การจัดตั้งทีมงานอนุรักษ์พลังงาน ขั้นตอนที่สอง การทบทวนสถานะเบื้องต้น ขั้นตอนที่สาม การกำหนดนโยบายพลังงาน ขั้นตอนที่สี่ การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ห้า การฝึกอบรม ขั้นตอนที่หก การสำรวจและตรวจวิเคราะห์การใช้พลังงาน ขั้นตอนที่เจ็ด การกำหนดมาตรการเป้าหมายและผลตอบแทนทางการเงิน ขั้นตอนที่แปด การจัดทำแผนการอนุรักษ์พลังงาน
สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนก็คือค่าพลังงานเนี่ย เราจ่ายน้อยลงไปเยอะ ตัวเลขกลมๆเนี่ยเราประหยัดไปได้ล้านกว่าบาท ระยะเวลาแค่ไม่ถึงห้าเดือน กับเงินลงทุนไม่ถึง สามแสน บาท แล้วก็เงินลงทุนตรงนี้เนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปแล้วมันก็จะทำงานของมันไปได้เรื่อยๆ
หลังจากดำเนินการตามระบบการจัดการพลังงาน ก่อให้เกิดมาตรการอนุรักษ์พลังงานขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพลมดูดกลับเครื่องส่งลมเย็น ปัจจุบันระบบปรับอากาศเป็นแบบศูนย์รวมระบายความร้อนด้วยอากาศ มีการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะจ่ายให้กับเครื่องส่งลมเย็นตามโถงและห้องพักต่างๆ เครื่องส่งลมเย็นจะทำงานตามการปรับตั้งอุณหภูมิของแต่ละห้องปรับ โดยมีเทอร์โมเซนเซอร์เป็นตัวจับอุณหภูมิ เมื่อได้ตามที่ตั้งไว้ ก็จะสั่งตัดระบบน้ำเย็น โดยติดตั้งไว้บริเวณช่องดูดลมกลับเมื่อไม่มีลมดูดกลับจากด้านล่าง อาจด้วยเหตุผลจากแรงลมด้านดูดน้อยเกินไป หรือแผ่นกรองอากาศตัน ก็จะดูดลมเฉพาะส่วนบนฝ้า ซึ่งอุณหภูมิสูง ส่งผลให้เทอร์โมเซนเซอร์ไม่สามารถจับอุณหภูมิที่ถูกต้องได้ ทำให้การสั่งการไปยังตัวจ่ายน้ำเย็นผิดพลาด ทำให้จ่ายน้ำเย็นตลอดเวลา สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้า ทางทีมงานอนุรักษ์พลังงานของอาคาร จึงมีแนวคิดในการล้างทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศเป็นประจำ และปรับปรุงแรงดูดของพัดลมกลับเข้า ช่องดูดลมกลับ โดยตีกล่องปิดทำเป็นห้องใต้ฝ้า บริเวณเครื่องส่งลมเย็น และปรับแต่งเทอร์โมเซนเซอร์ เพื่อการตรวจจับอุณหภูมิที่ถูกต้อง ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้าราว สามหมื่นหกพันหกร้อย หน่วยต่อปี หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ใช้เงินลงทุน หกหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถคิดเป็นผลประหยัดเทียบเท่าน้ำมันดิบได้ถึง สามจุดหนึ่งสอง ตันต่อปี หรือคิดเป็นระยะเวลาคืนทุน หก เดือน มาตรการที่สอง ปรับตั้งอุณหภูมิน้ำเย็นให้สูงขึ้น ปัจจุบันระบบปรับอากาศมีการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะจ่ายให้กับเครื่องส่งลมเย็นตามโถงและห้องพักแขก และปรับตั้งอุณหภูมิเป็นไปตามการใช้งานของแต่ละห้องปรับตั้ง โดยเครื่องทำน้ำเย็นปรับตั้งอุณหภูมิไว้ที่ สี่สิบสี่จุดหก องศาฟาเรนไฮต์ตลอดเวลา ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในการทำอุณหภูมิน้ำเย็น จากการสำรวจของผู้เชี่ยวชาญพลังงานพบว่ามีการตั้งอุณหภูมิไว้ที่ค่าเดียวตลอดเวลา ทำให้สิ้นเปลืองพลังงานในช่วงที่ไม่มีโหลดความร้อนจากภายนอกโรงแรม จึงมีแนวคิดในการปรับค่าอุณหภูมิน้ำเย็นตามภาระโหลดการใช้งาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับน้ำเย็นที่ใช้งาน โดยปรับอุณหภูมิน้ำเย็นไปที่ สี่สิบหกจุดสี่ องศาฟาเรนไฮต์ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้ารวม สองหมื่นหนึ่งพัน หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อปี โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน สามารถคิดเป็นผลประหยัดเทียบเท่าน้ำมันดิบได้ถึง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตันต่อปี มาตรการที่สาม เพิ่มประสิทธิภาพลมด้านจ่ายของเครื่องส่งลมเย็น ปัจจุบันระบบปรับอากาศเป็นแบบรวมศูนย์ระบายความร้อนด้วยอากาศ มีการใช้งาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเครื่องส่งลมเย็นนั้นจะมีช่องเปิดด้านข้างก่อนจะถึงหน้าช่องจ่ายลมเย็น ทำให้สูญเสียลมเย็นออกไปทางด้านข้างออกไปสู่ฝ้า ทำให้ลมเย็นที่ผลิตได้ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพ ทางทีมงานอนุรักษ์พลังงานอาคารจึงมีแนวคิดในการติดตั้งกล่องครอบหัวจ่ายลมเย็น เพื่อบังคับทิศทางลมเย็นทั้งหมดให้ออกมายังหัวจ่ายลมเย็น เพื่อกระจายลมเย็นออกสู่ห้องพักได้เต็มประสิทธิภาพ เมื่ออุณหภูมิในห้องพักทำได้ใกล้เคียงที่ตั้งไว้มากขึ้น จะทำให้การตัดต่อระบบน้ำเย็นดีขึ้น ส่งผลให้ลดการใช้พลังงานไฟฟ้ากับเครื่องทำน้ำเย็นได้ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้าราว หนึ่งหมื่นสามพัน หน่วยต่อปี หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุนรวมทั้งสิ้น สามหมื่น บาท สามารถคิดเป็นผลประหยัดเทียบเท่าน้ำมันดิบได้ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสาม ตันต่อปี หรือคิดเป็นระยะเวลาคืนทุน เจ็ด เดือน มาตรการที่ สี่ ปรับตั้งอุปกรณ์ควบคุมความเร็วรอบมอเตอร์ Variable Speed Drive หรือ วี เอส ดี น้ำเย็นจาก ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ เป็น ยี่สิบ เฮิรตซ์ ปัจจุบัน เครื่องทำน้ำเย็นของทางโรงแรมมี สาม เครื่อง แต่ใช้งานหลัก หนึ่ง เครื่อง ขนาดทำความเย็น เก้าสิบ ตันความเย็น มีปั๊มน้ำเย็นที่ใช้ในระบบ สาม ตัว โดยติด วี เอส ดี หนึ่ง ตัว ได้เดินตัวที่ติดตั้ง วี เอส ดี เป็นหลัก ค่า วี เอส ดี ที่ติดตั้งไว้ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ในช่วงที่ไม่มีแขกเข้าพัก หรือเข้าพักจำนวนน้อย การตรวจวัดอัตราการไหลของน้ำเย็น ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ นั้น มีอัตราการไหลของน้ำเย็นอยู่ที่ สองร้อยสิบหกจุดเก้าเก้า แกลลอนต่อนาที ซึ่งเป็นค่าที่เกินจากมาตรฐานใช้งานเล็กน้อย สามารถลดความถี่ของปั๊มน้ำเย็นลงได้ รวมถึงส่งผลให้ค่าความแตกต่างของอุณหภูมิน้ำเข้าและน้ำออกสูงขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพการใช้งานเครื่องทำน้ำเย็นเพิ่มมากขึ้น ทางทีมงานอนุรักษ์พลังงานของอาคาร จึงมีแนวคิดในการปรับตั้งความถี่ลงให้เหมาะสมกับโหลดใช้งาน ทำให้สามารถประหยัดพลังงานและใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ผลจากการดำเนินงานก่อให้เกิดผลประหยัดด้านพลังงานไฟฟ้ารวม สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ หน่วยต่อปี หรือคิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ราว หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อปี โดยไม่ต้องใช้เงินลงทุน สามารถคิดเป็นผลประหยัดเทียบเท่าน้ำมันดิบได้ถึง ศูนย์จุดสามสอง ตันต่อปี จากที่ได้กล่าวมา ถือว่าเป็นตัวอย่างมาตรการอนุรักษ์พลังงานแต่เพียงบางส่วนเท่านั้น ทางคณะทำงานของที่ปรึกษาและของโรงแรมยังได้ร่วมกันสำรวจ ค้นหา ตรวจวัด และดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงานได้สำเร็จอีกเป็นจำนวนมาก อาทิ มาตรการทำความสะอาดตัวกรองฝุ่นเครื่องอบผ้าแห้ง มาตรการปรับปรุงยางฉนวนห้องเย็น การติดตั้ง motion sensor ให้กับห้องน้ำ การลดการใช้งานฮูดห้องอาหาร โดยสามารถสรุปผลประหยัดที่ได้จากการดำเนินมาตรการอนุรักษ์พลังงานต่างๆ โรงแรมบาราคูด้าพัทยาได้ดังนี้ จำนวนมาตรการอนุรักษ์พลังงานรวมทั้งสิ้น สิบสอง มาตรการ คิดเป็นพลังงานไฟฟ้าที่ประหยัดได้รวม หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันสองร้อย หน่วยต่อปี คิดเป็นเงินที่ประหยัดได้ราว ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี ใช้เงินลงทุนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน บาท หรือคิดเทียบเท่าน้ำมันดิบที่ประหยัดได้ สิบเอ็ดจุดแปดเก้า ตันต่อปี โดยสามารถแบ่งมาตรการอนุรักษ์พลังงานออกได้เป็น สอง กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มมาตรการที่สามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จภายในโครงการ จำนวน แปด มาตรการ คิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ประหยัดได้ราว สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุน หนึ่งแสนสามพัน บาท มีระยะเวลาคืนทุนราว สาม เดือน สอง กลุ่มมาตรการที่เป็นศักยภาพจำนวน สี่ มาตรการ คิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ประหยัดได้ราว เก้าหมื่นเก้าพัน บาทต่อปี โดยใช้เงินลงทุน สี่หมื่นสามพัน บาท มีระยะเวลาคืนทุนราว สี่ เดือนครึ่ง
ผมคิดว่าการประหยัดพลังงานมันเป็นเรื่องของเราทุกคน เราจะต้องนึกเสมอ ไม่ใช่เฉพาะตัวเราเองประหยัดเงินนะครับ มันเป็นเรื่องของโลกใบนี้ที่มันร้อนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็วิธีนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้ลูกหลานของเราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็มีอนาคตที่ดี อยากขอบคุณกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานที่ได้ส่งเสริมให้มีโครงการดีๆเหล่านี้ให้กับผู้ประกอบการครับ